อ่ะ ของแดงรองเท้ามาแล้วโดธรรมดาที่ไหนเอ้าไอ้เหี้ยได้ rune ด้วย rune SSR ด้วย ได้ rune ส้มเฉยโอ้โหนี่ยังไงครับเนี่ย
Don't involve money that I don't accept.
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือกิจกรรมหาของแดงตอนนี้ขอไปเปิดให้ดูหน้ากิจกรรมก่อนมันชื่อว่ากิจกรรมสมบัติของออตโตมันนะครับมันเป็นกิจกรรมที่จะให้เราเนี่ยสะสมกุญแจนะครับเพื่อที่จะเอามาสุ่มของรางวัลซึ่งของรางวัลที่สามารถออกได้เนี่ย เทพมาก อาวุธแดงเป็นอาวุธเซตด้วยนะครับเซตที่ชื่อว่าเนี่ยเซต Winter เนี่ยนะครับให้คุณดูความสามารถเปรียบเทียบกันแล้วกันโจมตี 2,493 นะครับเนี่ย HP 20,000 นะครับเนี่ยโจมตี 1,600 นะครับอันเนี้ย HP 13,000 นะครับแล้วก็ดูความสามารถของเซตมันนะครับเซตเนี่ยใส่ 2 ชิ้น HP 12% ใส่ 3 ชิ้นโจมตี 17% นะครับ3ชิ้นนะครับแล้วก็ใส่ครบ 4 ชิ้นได้ HP อีก 7% ทีนี้ อยากเปรียบเทียบว่าเฮ้ยไอ้แบงค์ของแดงมันจะสักเท่าไหร่ใช่ว่าของแดงจำเลขโจมตีไว้ครับ 2,493 เนี่ยครับของส้มเลเวล8พลังโจมตีแม่ง593เองไอ้เหี้ยของแดงแม่งอย่างโกง 2,000 กว่าก็เลยเป็นที่มาว่ากิจกรรมเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็มาเสี่ยงดวงทุกวันมันเก็บสะสมกุญแจได้วันละ10 ดอกของนอกจากของแดงแล้วก็ยังมีทรัพยากรอื่นที่ดีนะครับมีโก4ล้าน EXP ตัวละคร1ล้านกาชา10 รูนผมเคยสุ่มได้ที่เซิร์ฟ1ได้รูนสีทองครับโคตรเจ๋งมีหินม่วงนะครับมีชิ้นส่วนมีแต้มกิวนะครับมีอันนี้เป็นแก่นอุปกรณ์สำหรับหลอมอุปกรณ์ใช่ไหมนะครับทีนี้วิธีการเล่นคืออะไรคือแค่คุณ login ทุกวันคุณจะได้อยู่แล้ว2ดอกนะครับเนี่ย login รายวันนะ เนี่ยกุญแจกล่องสุ่มนะครับ2ดอกต่อไปนะครับ ให้ทำ Active รายวันให้ถึง100คุณจะได้อีก3ดอกครับ Active รายวันอยู่ตรงไหน quest ประจำวันถ้า Active ตรงนี้ครับคุณทำเนี่ย login เนี่ยรับ นะครับเนี่ยมอบแต้มมิตรภาพ5ครั้งอ่ะคุณไป ส่งของขวัญรับ คำขอไม่มีอ่ะเนี่ยได้แล้ว5ครั้งอัญเชิญฮีโร่3ครั้งไปถ้าใครแบบอัญเชิญ3ครั้งไม่รู้จะอัญเชิญอะไรก็กดอัญเชิญมิตรภาพไปก็ได้แต่จริงๆถ้าไม่รีบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวคุณลงคอนเทนต์นู้นคอนเทนต์นี้เนี่ยมันก็จะได้ของฟรีมาอยู่แล้วเรียบร้อย ถ้า Active ประจำวันนะครับครบ100แล้วนะกดเข้ามาที่ออโตมันครับนี่ไง ล็อกอินรายวันเราได้กุญแจออโตมัน2ดอกใช่ไหมครับ active รายวัน100เราได้กุญแจออโตมันอีก3ดอกเป็น5ดอกทีนี้ช่องสุดท้ายครับเติมเงินมูลค่าใดก็ได้1ครั้งได้กุญแจอีก5ดอกถามว่าแล้วเติมอะไรนี่คือคำตอบของคำถามเมื่อสักครู่นะครับว่าแล้วเติมรายวันน่ะในปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเราจะเอากุญแจออโตมันแล้วก็เราจะเช็คอินในเช็คอินรายวันซ้ำรอบ2นะครับก็แนะนำทีนี้นะครับกดเข้ามาตรงนี้นะบวกรูปเพชรนะครับกดบวกมาที่หน้าเติมเงินนะครับเลือกมาที่พิเศษรายวันนะครับแล้วก็ซื้อเนี่ย วันละ9บาทเพื่อนปึ้งเรียบร้อย เนี่ยโทรศัพท์สั่นแล้วหักตังค์แล้วนี่ครับกล่องอุปกรณ์ diamond 100ม้วนอัญเชิญฮีโร่ชิ้นส่วนฮีโร่5ดาว10ชิ้นนะครับนี่ได้แล้วนะ ไปดูว่ากล่องอุปกรณ์เมื่อกี้คืออะไรกล่องอุปกรณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับคือกล่องนี้นะครับ มีโอกาสสุ่มได้รับไอเทมนะครับเลเวล7ถึงเลเวล11นะครับหรือว่าโก 1M หรือเปล่า โอ้โหไอสัตว์ได้แต้มกิวโคตรเคี้ยมากมันจะสุ่มๆนะมันจะสุ่มๆเมื่อกี้เติมเงินไปแล้ว9บาทใช่ไหมครับอันดับแรกมารับล็อกอินรายวันซ้ำอีกช่องหนึ่งนะครับรับล็อกอินรายวันเสร็จกลับไปที่กิจกรรมออโตมันครับนี่ไง วันละ9บาทครับ คุณเก็บกุญแจครบ10ดอกต่อวันนะแล้วก็คุณก็นี่นะดูดีๆนะตรงนี้จะมี1ดอกกับ10ดอกนะครับเห็นข้อความข้างบนนี้ป่ะครับ คงเหลือ10จะต้องได้อุปกรณ์แดงหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันมีการันตี แล้วผมมาเหลือแค่10ผมก็จะได้สีแดงนี่ไง นี่ไง มา จัดเลยวะล่ะจึก อ่ะ ของแดงรองเท้ามาแล้วโตธรรมดาที่ไหนเอ้าไอ้เหี้ยได้ rune ด้วย rune SSR ด้วย ได้ rune ส้มเฉยโอ้โหนี่ยังไงครับเนี่ยเกาะกงสุล cri damage รองเท้า damage cri 12% damage เวท 2.68 เจาะเกราะ 3.84 แม่นยำ 2.88 critical 2.44 คือถ้าออก damage เวทเนี่ยคือมันก็ต้องไปใส่กับตัวเวทแหละกูว่ารองเท้ามันก็ต้องไปหาเอต้านะครับแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือเราต้องทำให้ฮีโร่เป็น9ดาวถึงจะใส่ได้ครับของแดงต้องใส่แต่ไม่เฉพาะฮีโร่9ดาวครับ อ่ะแล้วก็อันนี้เมื่อกี้รางวัล pre-order นะนี่รับแก่นอุปกรณ์ 3,000 ด้วยพอเปิดการันตีถึงชิ้นสีแดงนะครับมันก็จะนับใหม่เนี่ย30 ชิ้นก็จะได้อุปกรณ์แดงคุณก็เติมไปวันละ9บาทอีก3วันนะครับแล้วก็มาเปิดได้แดงเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับกิจกรรมมีจำกัดเวลานะครับไม่ได้อยู่ตลอดนะครับจนถึงวันที่23นะครับ 23 23เนี้ย23เดือน9เนี่ยเท่ากับว่าอีกแค่ไม่กี่วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่18 19 20 21 22 23อีกแค่5วันเองผมเปิดได้อีกสีแดงได้อีกชุดเดียวอ่ะ น่าจะเปิดสีแดงได้อีกชุดเดียว แต่ใครที่เปิดเวลา9บาท9บาท9บาทมาที่เซิร์ฟที่เปิดวันแรกๆตั้งแต่เซิร์ฟ1นะครับผมว่าป่านนี้ของแดงหลายชิ้นละนะของแดงหลายชิ้นละอันนี้เรามาเล่นเปิดเซิร์ฟเปิดใหม่อ่ะสมมติเมื่อกี้มันเป็นรองเท้าเวทใช่ไหมครับเราอยากจะต้องเอาให้นักเวทใส่ใช่ไหมครับแต่เรามาเลือกใส่รองเท้าใช่ไหมครับมันใส่ไม่ได้เนี่ยใส่ฮีโร่9ดาวครับก็ลำบากลำบนที่จะต้องทำเอียต้าให้แม่งขึ้น9ดาวอีกนะครับ ดาว8ขึ้นดาว9นะครับก็ต้องมีเอียต้าซ้ำอีก1ตัวในโชคดีผมมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องใช้ฮีโร่1ดาวอันนึงไอ้ไม่ใช่ฮีโร่6ดาวใช้6ดาว1ตัวนะครับแล้วก็ใช้5ดาวอีก3ตัว1 2 3แล้วก็เอียต้าตัวซ้ำอีก1ตัวปึ้งดาว9แล้วไงต่อไปดาว10อันนี้แหละ หนังชีวิตผมจะไปหาเอียต้าอีก2ตัวมาจากไหนอันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมทิ้งไว้นะครับไม่พอ หาเอียต้า2ตัวไม่พอจะขึ้นดาวแดงคุณต้องทำฮีโร่ที่มันเป็นดาว9มาให้มันกินอีกตัวหนึ่งด้วย ต้องทำฮีโร่ดาว9มาให้แม่งกินอีกตัวหนึ่งด้วยแต่โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ฮีโร่ธาตุมืดนะในช่องนี้ต้องใช้เอียต้าซ้ำแต่ว่าไอช่อง2ช่องนี้ที่มันไม่ได้กำหนดว่าจะเอาธาตุอะไรอ่ะคือเราหา9ดาวธาตุอะไรก็ได้ตัวขยะที่เรามีเต็มคลังไอ้ยกตัวอย่างสมมติคุณมีตัวอะไรเยอะๆดิอ่ะสมมติผมมีเนี่ย ไซบอก CC ไซบอกเนี่ยมี CC ไซบอกเยอะมากเลยทำ CC ไซบอกขึ้น9ดาวเลยครับ ทำขึ้นมาเลยแล้วก็เอาไปจับให้เอียต้าแดกให้เอียต้าขึ้นดาวแดงอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ว่าย้อนกลับไปก่อนเมื่อกี้ได้อันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเปลี่ยน เนี่ย HP จาก 3,200 นะเปลี่ยนเป็น 9,400 damage cri จาก 7.5 เป็น 12% damage เวทนะครับเพิ่มมาอีก 2.68 critical เพิ่มมาอีก 2.44 ทำลายเกราะนะครับของเดิม 2.4 เพิ่มมาเป็น 3.84 แม่นยำเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งเป็น 2.86 เอ้ย 2.88 ได้ option 5 บรรทัดนะครับ ได้เลย แดงชิ้นแรกของเรานะครับนี่เราก็ต้องแบบเก่งขึ้นแล้วนะป่านนี้นะครับโอเคอ่ะทรัพยากรเหลือนิดหน่อยอย่าไปน้อยหน้าใส่ของแดงแล้วไหน up level ให้มันเจริญหูเจริญตาหน่อยสิ